กิจกรรมของผมนะครับประชุมผู้ปกครองนะครับ เทอม2นี้เด็กๆช่วยจัดเก้าอี้อยู่ครับนี่ เชิญเลยครับเชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ นี่ครับมาแล้วครับผู้ปกครองนี่ 4 ปีอย่างพวกรามพวกสุโขทัยอ่ะ อันนั้นก็เหมือนกัน4 ปีก็จบปริญญาไม่ต้องไปเรียนอะไรต่อ อันนี้เป็นทางเลือกหนึ่งแต่ถ้าไปทางปริญญา ได้มันดีกว่าตรงกว่าแต่อย่าลืมว่าวัตถุประสงค์ของตลาดแรงงานตอนนี้ตลาดงานที่ท่านใช้คำว่าอะไรกันนะตลาดงานตอนนี้ นะครับ จบแทบจะปริญญาตรีแย่งกันมาก จบปีประมาณ 200,000 ลูกท่าน มีโอกาสที่จะไปบรรจุเป็นราชการอย่างผมไหมมีครับปวช ปวสมีสิทธิ์สอบกพ สอบกพภาคกผ่านสอบภาคขผ่านภาคกผ่านก็ได้บรรจุเพียงแต่ว่าเรทอัตราเงินเดือนมันไม่เหมือนผม ของผมบรรจุวุฒิครูเดี๋ยวนี้ให้ 18,000 ละใช่ไหมแต่ปวชอาจจะอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆปวสหมื่นกลางๆ นี่วันนี้เราเลี้ยงข้าวซอยนักเรียนนะครับแล้วก็ผู้ปกครองนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ แต่ว่าไปจะเขียวมันเป็นคนช่วย ลูกเป็นไงครับอร่อยครับวันนี้
อร่อยค่ะ
ชามละ30จ่ายเงินมาด้วยโว้ย โชว์ดิของกินเป็นไงวันนี้ นี่ของกินของเรา อร่อยไหมครับ
แซ่บแซ่บ
นี่ ครับโอเคโอเค
นี้อายุครบ 41 ปี เนี่ยนะคันแรกเนี่ย